ร้านนี้มาแรงแซงทุกกระแส อยู่กันที่เบอร์เกอร์โฮมเมด เป็นเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกันที่ทำเองทุกขั้นตอน ใส่ใจทุกรายละเอียด และที่สำคัญทำสดใหม่ชิ้นต่อชิ้น ชื่อร้าน TB Burger เป็นร้านสไตล์อเมริกันย้อนยุค น้ำในตู้นี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี No แอลกอฮอล์ น้ำองุ่นเคียวโฮโคตรอร่อย อันนี้ Double American Classic เสิร์ฟกันมาจานใหญ่ๆ แบบนี้เลยทุกคน ชีสแน่นๆ ทุกเมนูสามารถ mix and match กันได้หมดเลยนะทุกคน เบอร์เกอร์เนื้อ และใช้เนื้อไทยวากิวอย่างดี บอกเลยว่าโคตรฟิน ดูเดี๋ยวโหยเนื้อสองชิ้นใหญ่ๆ กบมากับชีสราดด้วยซอสคลาสสิกสูตรเด็ดของทางร้านเนี่ยโอ้โหอร่อยอย่าบอกใครเลย ต่อด้วย Ultimate Barbecue อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูนะทุกคน ใส่ชีสมาแน่น ๆ เลยดูดิโอ้โหเครื่องโคตรแน่น ใส่มาทั้งหมูพรีเมียมและเบคอน น้ำซอสบาร์บีคิวโคตรอร่อย เฟรนช์ฟรายก็เด็ดนะ ผมมีส่วนลดมาแจกด้วยนะทุกคน เพียงแค่บอกว่าตามช่องกินกะจามา คุณจะได้ส่วนลดทันที 10%ทุกเมนู ร้านอยู่ตรง BTS โรงเรียนนายเรือนะทุกคน ตามมา